สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้แม่ครูก็ได้พาพวกเรามาขอ เลขธูปมงคลตอนเย็นกันนะครับ ที่อำเภอเมืองสวงนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามแม่ครูกันเลยนะครับ สวัสดีครับแม่ครู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกจ๋านะคะ ที่เอ่อติดตามแม่ครูนะคะ สวัสดีนะคะแฟนคลับทุกคนทุกท่านนะคะ ลูก วันนี้แม่ครูจะพาลูกๆมาขอโชคนะคะ ที่นี่รู้สึกว่าจะเป็นอำเภอ อ่าเขาเรียกอำเภออะไรนะคะ
เมืองสวงอำเภอร้อยเอ็ด
อำเภอเมืองสวงใช่ไหม
จ้ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้แม่ครูก็ได้เข้ามาในวัดนะคะ ซึ่งเป็นวัดของอำเภอเมืองสวงนะคะ ลูกก็แม่ครูก็มาเห็นย่าตะเคียนนะคะย่าตะเคียนที่อยู่ด้านข้างของแม่ครูเนี่ย ท่านมีนามว่าเจ้าย่า แก้ว แก้วเกสรเหรอ หรือแก้วอะไรนะ แม่ครูก็จำไม่ได้ เมื่อตอนที่สัมผัสตอนแรกอะค่ะ ท่านเอ่อมีก็มีอายุประมาณสักสามสี่ร้อยปีถ้าจะได้นะคะ เนี่ยเพราะว่าต้นใหญ่มากเลยนะคะ ในการสัมผัสแม่ครูก็มีความรู้สึกว่าท่านเป็นเอ่อ ไม่ใช่ลูกเทวาแล้วนะคะ ท่านก็เป็นนางฟ้าแล้วนะคะ เพราะว่าต้นนี้รู้สึกว่าจะอยู่ยาวนานและสมาธิก็รู้สึกว่าจะแน่นนะคะ เรามาขอโชคกันวันนี้นะคะ ลูกเราจะได้อะไรดีๆในช่วงเย็นเนาะเป็นธูปมงคลนะคะ มาดูกันค่ะ
นี่นะครับ ตอนนี้แม่ครูก็ได้จุดธูป มงคลให้กับพวกเรานะครับ เพื่อจะได้ตัวเลขมงคลตอนเย็นนะครับ
เมื่อแม่ครูปักลงไปในดินแล้วขอให้บังเกิดอายัมมทันตาด้วยเถิดหนาเจ้าคะ ขอให้ได้สมดังปรารถนาเทิน ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีครูอาจารย์บารมีภูมิเจ้าที่ ภูมิเจ้าที่ผู้ปกปักรักษาอยู่ณผืนแผ่นดินนี้อยู่ณวัดแห่งนี้ก็ดี เทวดาลูกเทวาเหล่านางฟ้าหนอก็ดี ที่ปกปักรักษาอยู่ในต้นตะเคียนนี้แห่งนี้ก็ดีในหอคำแห่งนี้ก็ดีหนาเจ้าคะ ขอให้แม่ครูได้รับความสำลิดผลด้วยเถิด ขอให้ได้สมดังปรารถนาให้ได้สามตัวตรงๆหนาเจ้าคะในวันนี้ แม่ครูบนบานศาลกล่าวด้วยผลไม้เก้าอย่างพร้อมทั้งชุดไทยที่จะนำมาถวายหนาเจ้าคะ เมื่อแม่ครูได้รับความสำเร็จได้ได้รับความ สำเร็จได้รับโชคลาภ แม่ครูจะนำมาแก้บนภายในสามวันเจ็ดวัน นี้หนาเจ้าคะ ขอให้บังเกิดด้วยอายัมมทันตาด้วยเทิน สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ อ่ะพ่อครูมานับธูปค่ะ เพราะว่า คิดว่า พ่อครูนับธูปน่าจะแม่นยำวันนี้นะคะ ถอดหมวกด้วยนะคะ เพื่อให้ความเคารพต่อสถานที่ ตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ธูปที่อยู่เบื้องหน้าของกระผมนี้
ธูปที่อยู่เบื้องหน้าของกับผมนี้
เป็นธูปเสี่ยงทาย
เป็นธูปเสี่ยงทาย
เมื่อกระผม
เมื่อกับผม
นับไปแล้ว
นับไปแล้ว
ขอให้ได้สมดังปรารถนา
ขอให้ได้สมดังปรารถนา
เกิดณอายามทันตาด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ
เกิดณอยัมมทันตาด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
เมื่อสำลิดแล้ว
เมื่อสำลิดแล้ว
ลูกจะมาแก้บน
ลูกจะมาแก้บน
ภายในสามวันเจ็ดวัน
ภายในสามวันเจ็ดวัน
ด้วยสัตย์และวาจาจริง
ด้วยสัตย์และวาจาจริง
ขอได้รับความสำลิดนี้
ขอได้รับความสำลิดนี้
บังเกิดแก่ตัวกระผม
ความเกิดแก่ตัวกับผม
ด้วยเทิน
ด้วยเถิด
พุทธังสำเร็จ
พุทธังสำเร็จ
ธัมมังสำเร็จ
ธัมมังสำเร็จ
สังฆังสำเร็จ
สังฆังสำเร็จ
มหาพุทธายะ
มหาพุทธายะ
ล้มไปทางนู้นล้มไปทางนู้นสิคะ อ่ะท่านให้แล้ว ลมมาแรงเลยนะคะ ปกติไม่มีลมนะคะ พอพ่อครูพูดเสร็จลมแบบ มาเลยอะค่ะ ท่านก็บอกว่าท่านรับรู้รับทราบแล้วนะคะ ในสิ่งที่เรามาขอในวันนี้ ได้แน่นอนค่ะลูก มาดูกันค่ะ
สองสามสี่ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าเอ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง
สิบสองค่ะ หนึ่งหนึ่งสอง เจ็ดหนึ่งสองนะคะ หนึ่งหนึ่งสอง เจ็ดหนึ่งสอง หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะคะลูก ก็เดี๋ยวพ่อครูจะเขียนลงไปนะคะ ในกระดาษให้เนาะนะคะ เจ้าย่าที่นี่ท่านก็ลำต้นสวยมากนะคะลูก เมื่อได้ความสำเร็จแล้วแม่ครูจะพาลูกจ๋าทุกคนทุกท่านมาแก้บนท่านนะคะ มาแก้บนที่นี่เนาะตัวเลขได้ได้ตัวไหนคะพ่อครู
หนึ่งหนึ่งสอง
นี่นะคะ
หนึ่งหนึ่งสอง หรือเจ็ดหนึ่งสอง
ค่ะ มอบหมายหน้าที่นี้ให้กับพ่อครูต่อนะคะ
ครับ นี่นะครับสำหรับธูปมงคลวันนี้นะครับ นับได้ หนึ่ง หนึ่งสองนะครับ หนึ่งหนึ่งสองครับ ธูปมงคลวันนี้กับเจ้าย่าแก้วกัลยานะครับ หรือว่าเจ้าย่าแก้วเกสรนะครับ ธูปมงคลวันนี้หนึ่งหนึ่งสอง หรือว่าตัวกันไว้เจ็ดหนึ่งสองนะครับนี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้กับช่องแม่ครูแอ๊วพารวยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ